รู้หรือไม่ จากสถานการณ์แต่ก่อนตัวบทกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับกลุ่มพืชที่อยู่ในประเภทของยาเสพติด และยังไม่สามารถครอบครอง ผลิต ปลูก นำเข้า หรือส่งออกได้อย่างเสรี เนื่องจากยังไม่ได้รับอนุญาตจากมาตรการทางด้านกฎหมาย ทำให้ผู้คนในสังคมยังขาดความรู้และความเข้าใจในพืชชนิดนี้อยู่ ซึ่งปัจจุบันได้มีการพัฒนาไปสู่พืชที่ได้รับความนิยมและความน่าสนใจในด้านธุรกิจสุขภาพ และในวันนี้เราจะพูดถึง HEMP กัญชงพืชเสพติดสู่ธุรกิจสุขภาพค่ะ ความเป็นมาและลักษณะทั่วไปของกัญชง กัญชงเป็นพืชที่มีต้นกำเนิดมาจากทวีปเอเชีย เป็นพืชที่อยู่ในเขตอบอุ่น เจริญพันธุ์ได้ง่าย โดยกัญชงเป็นพืชที่ได้รับการนำไปปลูก และนำไปใช้ประโยชน์มาอย่างยาวนาน เป็นพืชที่มีเส้นใยและได้กระจายไปทั่วโลกในเวลาต่อมา กัญชงมีลักษณะคล้ายกัญชามาก จนทำให้เกิดการสับสนหรือแยกไม่ออก แต่กัญชงมีฤทธิ์ที่ทำให้ผู้เสพมึนเมาน้อยกว่าต้นกัญชา และกัญชงยังมีสารที่ช่วยต้านอาการเจ็บปวด อาการอักเสบ อาการซึมเศร้า และช่วยทำให้นอนหลับได้ลึก ต้นกัญชงสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ทุกส่วน ไม่ว่าจะเป็นเปลือก ลำต้น เมล็ด และราก ลำต้นเมื่อโตเต็มที่จะมีความสูงถึง สอง เมตร สายพันธุ์ที่ประเทศไทยนิยมนำมาปลูกในกลุ่มเกษตรกรมี สี่ สายพันธุ์ค่ะ ได้แก่ สายพันธุ์ปางอุ๋ง สายพันธุ์แม่สายใหม่ สายพันธุ์ วี ห้าสิบ และสายพันธุ์ห้วยหอม ซึ่งเป็นพันธุ์ที่ผ่านการคัดเลือกและมีสารเสพติดต่ำ ทำให้ผลผลิตสูง ทนทานต่อสภาพอากาศ ระยะเวลาในการปลูกใช้เวลาเพียงแค่ เจ็ดสิบถึงเก้าสิบ วันค่ะ ตามพรบยาเสพติดให้โทษ พศสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง มาจนถึงปัจจุบัน ชาวไทยภูเขาได้รับอนุญาตให้ปลูกต้นกัญชง จากมูลนิธิโครงการหลวง เพื่อนำมาใช้ในครัวเรือน และเพื่อเป็นการส่งเสริมในด้านอาชีพ ประโยชน์ของกัญชง กัญชงเป็นพืชที่มีความพิเศษและโดดเด่นมาก เพราะสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้ทุกส่วน สามารถนำมาใช้เป็นวัตถุดิบในหลากหลายอุตสาหกรรมได้ ไม่ว่าจะเป็นทางการแพทย์ อาหารเสริม เครื่องสำอาง และสารสกัดโปรตีนในเมล็ดเส้นใยกัญชง ยังสามารถนำไปใช้ในอุตสาหกรรมยานยนต์ วัสดุก่อสร้าง สิ่งทอ อาหารสัตว์ พลังงาน และปุ๋ย การนำกัญชงมาใช้อุปโภคบริโภคอย่างถูกต้อง ต้องผ่านการอนุญาตของกระทรวง ซึ่งประโยชน์ของกัญชงสามารถแบ่งออกเป็นส่วนได้ดังนี้ค่ะ เมล็ดกัญชง มีโปรตีนสูง นิยมนำมาผลิตเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ เช่น แป้ง เนย ครีมบำรุง สบู่ ช่อดอก มีสารคอนนาบิดิออล หรือ ซี บี ดี สามารถนำมาใช้ประโยชน์ทางการแพทย์ หรือผลิตเป็นยาสมุนไพรพื้นบ้าน ลำต้นสามารถนำมาทำเป็นกระดาษ ใยของกัญชง สามารถดูดซับความชื้น ระบายอากาศ และให้ความอบอุ่นได้ดี จึงสามารถนำมาผลิตเป็นชุดเกราะ หรือเครื่องนุ่งห่มได้ แกน สามารถนำมาผลิตเป็นฐานไม้ เปลือก สามารถนำมาทำเป็นเชือกหรือเส้นได้ สารสกัดที่นำไปใช้ประโยชน์ในทางการแพทย์ สามารถแบ่งออกเป็น สาม กลุ่มโรคค่ะ ได้แก่ หนึ่ง กลุ่มภาวะที่ได้รับประโยชน์มี สาม โรค คือ โรคลมชักที่รักษาหายาก โรคลมชักดื้อยา และคลื่นไส้อาเจียนจากเคมีบำบัด สอง กลุ่มภาวะในการควบคุมอาการ คือ โรคพาร์กินสัน และโรคอัลไซเมอร์ สาม กลุ่มโรคที่อาจได้รับประโยชน์ในอนาคตจากการพัฒนาและศึกษาทำวิจัย ผลกระทบที่อาจส่งผลต่อร่างกายเมื่อใช้กัญชงในทางที่ผิด กัญชงเป็นพืชสมุนไพรที่มีคุณประโยชน์ในด้านดีเยอะ ย่อมต้องมีคุณประโยชน์ในด้านลบเยอะเช่นเดียวกันค่ะ สารเทตราไฮโดรแคนนาบินอล หรือ ที เอช ซี ในกัญชงแม้จะมีในปริมาณที่ต่ำ แต่หากใช้ในปริมาณที่มากหรือเกินขนาดอาจจะส่งผลให้มีอาการดังต่อไปนี้ค่ะ มีอาการตาแดง ปากแห้ง มึนงง ความดันต่ำ หรือหัวใจเต้นเร็ว การใช้สารสกัดของกัญชงต้องเป็นไปตามคณะกรรมการอาหารและยาที่กำหนดไว้ ทำอย่างไรเมื่ออยากปลูกต้นกัญชง กัญชงเป็นพืชที่อยู่ในการควบคุมดูแลของกฎหมาย ฉะนั้นการจะปลูกต้นกัญชงจึงต้องขออนุญาตจากกระทรวงสาธารณสุขก่อน โดยกระทรวงได้กำหนดเงื่อนไขการปลูกต้นกัญชงไว้ดังนี้ค่ะ หนึ่ง กลุ่มบุคคลธรรมดา กลุ่มบุคคลธรรมดาต้องมีสัญชาติไทย อายุไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ปี มีถิ่นกำเนิดในไทย ไม่เป็นบุคคลวิกลจริต ไร้ความสามารถ หรือเสมือนไร้ความสามารถ และไม่เป็นบุคคลล้มละลาย และไม่ต้องคำพิพากษาสูงสุดว่ากระทำผิดตามพรบยาเสพติด สอง กลุ่มที่เป็นนิติบุคคล ต้องเป็นนิติบุคคลที่ไม่เคยผ่านการล้มละลาย หรือไม่เคยเป็นผู้อยู่ระหว่างการพักใช้ เพิกถอนใบอนุญาตตามกฎหมายว่าด้วยมาตรการการปราบปรามความผิดเกี่ยวกับยาเสพติด นิติบุคคลต้องจดทะเบียนตามกฎหมายไทย และมีสำนักงานอยู่ในประเทศไทย สาม กลุ่มที่เป็นรัฐวิสาหกิจชุมชน ที่ไม่เป็นนิติบุคคล กลุ่มนี้ต้องมีลักษณะเดียวกับกลุ่มบุคคลธรรมดา สี่ กลุ่มหน่วยงานของรัฐ ต้องมีวัตถุประสงค์ในการนำเข้า ส่งออก ผลิต หรือจำหน่ายตามภารกิจของหน่วยงานนั้นๆ หก วัตถุประสงค์ในการขออนุญาตปลูกต้นกัญชง หนึ่ง เพื่อประโยชน์ตามภารกิจของหน่วยงานรัฐ สอง เพื่อประโยชน์จากเส้นใยของกัญชง สาม เพื่อประโยชน์เชิงพาณิชย์และอุตสาหกรรม สี่ เพื่อประโยชน์ในทางการแพทย์ ห้า เพื่อประโยชน์ในการศึกษา หก เพื่อประโยชน์ในการผลิตเมล็ดพันธุ์ สำหรับขั้นตอนในการขออนุญาตในกรุงเทพ ผู้ตรวจสอบคือเจ้าหน้าที่คณะกรรมการอาหารและยา หรือ อย ส่วนต่างจังหวัดจะเป็นหน้าที่ของสาธารณสุขจังหวัด กัญชงและธุรกิจสุขภาพในปัจจุบัน หลังจากกัญชงได้ถูกถอดออกจากการเป็นสารเสพติดให้โทษประเภทที่ ห้า และได้รับอนุญาตให้ผลิต นำเข้า ส่งออก ได้ในปัจจุบัน และมีแนวโน้มกลายเป็นพืชเสรีในอนาคต กัญชงเป็นพืชที่ถูกจับตามองในกลุ่มธุรกิจในการแปรรูปเป็นสินค้า อุปโภคบริโภค ส่งผลให้หลายบริษัทเริ่มเข้ามามีส่วนร่วมในตลาดนี้ ไม่ว่าจะเป็นบริษัทที่มีความเกี่ยวข้องอยู่แล้ว เช่น กลุ่มการแพทย์หรือกลุ่มนักธุรกิจรายใหม่ ต่างเข้ามามีส่วนในการนำพืชชนิดนี้ไปปรับใช้เพื่อสร้างมูลค่าเพิ่ม บวกกับปัจจัยปัจจุบัน ผู้บริโภคทั่วโลกเริ่มหันมาใส่ใจเกี่ยวกับสุขภาพของตนเองมากขึ้น แนวโน้มการผลิตและการบริโภคผลิตภัณฑ์ที่ดีต่อสุขภาพจึงเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัด อีกทั้งยังมีผู้บริโภคจำนวนไม่น้อยที่มีแนวคิดว่า การป้องกันย่อมดีกว่าการรักษา จึงเป็นปัจจัยของการพัฒนาอาหารของโลก ปัจจุบันมีรูปแบบของอาหารฟังก์ชัน คืออาหารที่เป็นมากกว่าอาหาร เช่น การเติมส่วนผสมใหม่ หรือเติมส่วนผสมที่มีอยู่แล้วให้เพิ่มขึ้น ได้แก่ น้ำเปล่าที่มีการผสมวิตามินต่างๆที่ร่างกายต้องการ หรือในนมเปรี้ยวที่มีการเพิ่มจุลินทรีย์ที่ยังมีชีวิต เพื่อรักษาสมดุลของลำไส้ ซึ่งเป็นการรับประทานอาหารเพื่อสุขภาพให้ผลดีต่อการทำงานของร่างกาย ไม่เพียงแต่อาหารเท่านั้นที่ให้ความนิยม แต่ยังมีผลิตภัณฑ์หรือข้าวของเครื่องใช้ที่มีส่วนประกอบมาจากธรรมชาติหรือสมุนไพร และกัญชงเป็นหนึ่งในสมุนไพรน้องใหม่ที่สามารถนำมาปรับใช้ได้ทุกส่วน จึงค่อนข้างได้รับความสนใจและเป็นพืชที่มีคุณประโยชน์อย่างมากมาย และธุรกิจ เฮิร์บโฟกัส เป็นรูปแบบธุรกิจที่กำลังมาแรงในตลาดธุรกิจเรื่องของสุขภาพและความงาม โดยเฉพาะยุคนี้คนไทยได้มีการเปลี่ยนแปลงไปเมื่อมีความเร่งรีบในชีวิตประจำวันมากขึ้น จึงเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ความต้องการสินค้าที่ตอบสนองต่อความรวดเร็ว บวกกับความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีและระบบสาธารณสุขที่ดีขึ้น ทั้งหมดจึงทำให้กัญชงได้เป็นหนึ่งในพืชที่ผู้ทำธุรกิจด้านสุขภาพยอมรับและหันมาคิดค้นทำผลิตภัณฑ์ต่างๆมากขึ้น เช่น บริษัท ดี โอ บี ไบโอเทค จำกัด มหาชน เป็นบริษัทรับจ้างผลิตภัณฑ์เสริมแบรนด์ของลูกค้าทั้งเครื่องสำอางและสมุนไพรต่างๆที่มีสารสกัดของกัญชง และบริษัท อาร์ แอนด์ บี ฟู้ด ซัพพลาย จำกัด มหาชน เป็นบริษัทผู้ผลิตวัตถุดิบที่ใช้เป็นส่วนผสมในอาหารและเครื่องดื่มและเครื่องสำอาง จะเห็นได้ว่าบริษัทต่างๆ ที่เกี่ยวกับการแปรรูปผลิตภัณฑ์ อาหาร เครื่องดื่ม และยารักษาโรคในประเทศไทย เริ่มเข้ามาลงทุนธุรกิจเกี่ยวกับกัญชง และได้รับความสนใจอย่างแพร่หลาย และมีแนวโน้มว่าในอนาคตจะมีธุรกิจอื่นๆ ที่น่าสนใจอีกมากมาย เช่น ธุรกิจซอสปรุงรสจากกัญชง ทูน่าในน้ำมันจากกัญชง รวมไปถึงสกินแคร์ที่มีส่วนผสมของกัญชง แต่การใช้สารสกัดของกัญชงนั้นก็ขึ้นอยู่กับคณะกรรมการอาหารและยา หรือ อย และอยู่ภายใต้ของการอนุญาตของกระทรวงสาธารณสุข นับว่าเป็นแนวโน้มที่ดีต่อการก้าวไปอีกขั้นของการส่งเสริมเศรษฐกิจจากพืชสมุนไพรที่ได้รับการอนุญาตล่าสุด มาตรการทางด้านกฎหมายที่ใช้ควบคุมกัญชงล่าสุด หนึ่ง กฎกระทรวงการขออนุญาตผลิต จำหน่าย หรือมีไว้ครอบครอง ซึ่งยาเสพติดให้โทษในประเภทที่ ห้า เฉพาะ HEMP พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เป็นการขออนุญาต สาม อย่าง คือ ผลิต จำหน่าย มีไว้ครอบครอง ไม่ว่าฉบับใดไม่มีช่องทางการขออนุญาตเสพ สอง กฎกระทรวงการขออนุญาตผลิต จำหน่าย นำเข้า ส่งออก หรือมีไว้ครอบครอง ซึ่งยาเสพติดให้โทษในประเภทที่ สี่ หรือในประเภทที่ ห้า พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เป็นการขออนุญาต ห้า อย่าง คือ ผลิตหรือปลูก จำหน่าย นำเข้า ส่งออก หรือมีไว้ครอบครอง สาม กฎกระทรวงทั้งประเภทที่สี่ หรือประเภทที่ห้า ทั้งใหม่และเก่า และกฎกระทรวงเฉพาะ HEMP อาศัยอำนาจกฎหมายแม่ก็คือ พรบยาเสพติดให้โทษ โดยใช้ระบบการขออนุญาต โดยต้องขออนุญาตผู้บริหารสูงสุดของกระทรวงสาธารณสุข คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ซึ่งผู้ดำรงตำแหน่งคนปัจจุบันคือ นายอนุทิน ชาญวีรกุล
ค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการอธิบายเรื่อง HEMP กัญชงพืชเสพติดสู่ธุรกิจสุขภาพ จะเห็นได้ว่ากัญชงเป็นพืชที่มีคุณประโยชน์และคุณสมบัติครบถ้วน สามารถนำมาอุปโภคบริโภคได้ และทางหน่วยงานรัฐยังส่งเสริมต่อยอดพัฒนากัญชงในประเทศไทย ตลอดจนทางบริษัทที่ให้ความสนใจมีการนำเทคโนโลยีและนวัตกรรมใหม่ๆ เข้ามาช่วยเพิ่มมูลค่าเพื่อสร้างโอกาสทางเศรษฐกิจให้กับประเทศไทย และยังสร้างรายได้ให้แก่ประชาชน ไม่แน่ว่าหลังจากนี้เราอาจจะได้เห็นผลิตภัณฑ์ที่ทำจากกัญชง ไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่ม เครื่องใช้ หรืออาหาร วางขายในห้างสรรพสินค้า หรือร้านค้าชั้นนำทั่วไปก็ได้นะคะ